คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวยสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับในงวดประจำวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคมนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผมกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องนะครับได้คอมเมนต์เข้ามาทางไลน์นะครับว่าอยากจะชมเลขธูปนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับหลังจากที่ เอฟ ซี พี่น้องได้มีโชคนะครับมีลาภกับเลขธูปปู่นะครับแอดมินก็จะมาจุดขอโชคนะครับ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับก็รอลุ้นไปด้วยกันนะครับแอดมินก็จะจุดให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ชมไปพร้อมกันนะครับผม ครับผมก็จุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคนะครับเป็นคาถาขอหวยนะครับเป็นคาถาพระคาดานะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสัง มหาพรหมยสังอิสียสังมหาอิสียสัง มุนียสังมหามุนียสัง จักรวัติยสังมหาจักรวัติยสัง พุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโรกาจริยายนสังเอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวติโหนตุไมหังนะโมพุทธะนะโมธัมมัสสะนะโมสังฆสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะ สาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยรัฐบาลไทย ในงวดประจำวันจันทร์ที่สิบหกพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็จุดแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับผมให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันนะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับผม ครับผมก็สุดแล้วนะครับสำหรับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านนะครับก็ขอบุญบารมีหลวงพ่อรวยพันล้านถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่ออกในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทาง หวยรัฐบาลไทยในงวดประจำวันจันทร์ที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีลาภกับเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปหลวงพ่อรวยพันล้านก็สุดแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนนะครับผมก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นนะครับก็จะคอมเมนต์ไว้ท้ายคลิปนะครับก็เข้ารับชมได้นะครับเผื่อความเห็นตรงกับแอดมินนะครับเผื่อมีโชคด้วยกันนะครับครับผมสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปหลวงปู่ทวดก่อนออก หลวงปู่หลวงพ่อรวยพันล้านนะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปนะครับก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดติดตามแอดมินด้วยนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามาใหม่ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมแจ้งเตือนไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีทุกท่านเช่นเคยนะครับสวัสดีครับ